กัจ Gssspotted
สบายดีไหมครับ ไม่สบายเลย แย่มากเลย ผมปวดหลังมากเลยตอนนี้หนักมากเลยโอ้โหแบบแปรบอะแปรบเหมือนแบบอะไรสักอย่างมันมันร้าวอยู่อะประมาณชิบหายเลยวะเลิกกี่โมงครับวันนี้ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งครับ ตอนเช้ามีนัดไปบำบัดหลัง ว่าจะไปให้เขาดูหลังให้หน่อย เพราะว่าปวดหลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไม่มีแรงตื่นไปนั่นนะครับเพราะอุตส่าห์นัดเขาไว้ อ๋อพนักงานเหรอครับ
เชิญสู่ร้านเลยนะครับ
ครับผมครับผมครับผม อุณหภูมิปกติ
ปกติ อุณหภูมิอะ
ครับ สวัสดีครับผม สามารถเรียกได้ว่าอะไรบ้างครับคุณหมอท่าน เรียกว่าท่านเหรอฮะ เอาคุณหมอนะฮะผมครับ
มีแฟนคลับมากๆเลยนะ
เฮ้ยดีเหรอฮะโอ้โหดีใจมากดีใจมากไม่ได้โควิด เดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวตีเลยป้ายข้างหน้าก็มีเขียนอยู่ระวังโควิดอ่ะ
เราทำอะไรบ้างใช่ไหมกายภาพเราก็จะรักษาด้วยการใช้มือ ไม่ว่าจะนวดกดกระดูกขยับอวัยวะภายใน ถ้าเกิดสมมติว่าจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือ ก็จะมีเครื่องมือรองรับนะ โดยมากอัลตราซาวด์กับไฟฟ้าจะเป็นเครื่องมือพื้นฐาน ซึ่งหลักๆของเครื่องมือทั้งหมดคือการคลายปวดคลายกล้ามเนื้อ แต่ว่าจุดเด่นของอัลตราซาวด์ก็คือว่ามันจะเหมือนมี micro massage เหมือนมีมือเล็กๆ นวดเนื้อเยื่อเราเลยต่อไปคือกระตุ้นไฟฟ้า กระตุ้นไฟฟ้าเนี่ยมันจะช่วยลดปวดบางส่วนได้สำหรับคนที่แบบมันฉีดไซโนแวคแล้วเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเงี้ย แล้วกล้ามเนื้อไม่มีแรง การกระตุ้นไฟฟ้าก็ช่วยกระตุ้นให้กล้ามเนื้อกลับมาได้เร็วขึ้น
โอ้
ต่อมาเลเซอร์เนี่ยจะช่วยลดการอักเสบได้ดีมาก เพราะว่าเลเซอร์ลงได้ลึกถึง สิบสอง เซนแต่ว่าตัวอัลตราซาวด์กับตัว
อือหือ
shock wave จะลงได้แค่ ห้า เซน ดังนั้นถ้าพูดถึงกระบวนการอักเสบกล้ามเนื้อแบบชั้นลึกเลเซอร์จะดีที่สุด ส่วน shock wave เนี่ยจะเหมาะกับ office syndrome มากที่สุด กระบวนการของมันคือมันทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่ ทำให้กระบวนการสมานแผลเริ่มต้นใหม่และทำให้มันเสร็จสมบูรณ์
อืม
ส่วนอันนี้คือเทปบำบัด เทปบำบัดเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นหรือยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อได้ ทำให้ไนท์รู้สึกว่ามีอะไรมา support แล้วก็ถ้าพูดถึงราคาใช่ปะปกติแล้วอ่ะ
อืม
ก็จะคิดตามเครื่องมือก็จะเป็นราคาประมาณนี้ ช่วงโควิดก็จะลดราคาลงมา แล้วก็ถ้าสมมติว่ากดไลค์กดแชร์แบบของไนท์หรือของธัญญาก็ได้ แล้วมีหลักฐานอะไรก็เซลล์ให้อีกห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ ได้
เยี่ยมยอด
ใช่
อันนี้แก้ปวดได้ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ได้ทุกอย่างยกเว้นปวดใจแก้ไม่ได้
นี่เฮ้ยมาพิธีแล้วหัวออกตัวออกออกหมอทำอะไรใส่ได้ทำไม
อ๋อตรงนี้
มีประสบการณ์ไม่เคยดีกับเวลาหมอใส่ถุงมือ
อ่าความรู้สึกที่บอกปวดเวลาแอนนะครับ
ครับ
เป็นแบบนี้ไหมครับ
อ่าเป็นเป็นเป็นแบบนี้แหละ
แล้วแถวๆนี้เหมือนไหมครับมีลงตรงไปที่ก้นไหมครับ
ไม่มีครับไม่ลงไปที่ก้นเลยครับ
หน้าขานี่รู้สึกไหมครับ
ไม่ครับ
เป็นวงวงนี้ไหมครับหรือมันเป็นแถบเท
มันเป็นแถบแถบมากกว่าครับ
แสดงว่าสุดอยู่แค่ประมาณอย่างนี้
อืมใช่ครับสุดอยู่ประมาณแบบตรงตรงสะโพกนะฮะ
รบกวนถอดเสื้อให้ผมหน่อยครับ
อุ้ย
สะดวกไหมครับ
ได้ครับ
เอาครับจะถอดเสื้อให้หน่อยครับพอดีจะดูช่วงหลังหน่อย โอ้เสื้อน่ารัก
อย่า
เดี๋ยวนะ
เหี้ยไม่เท่ ไม่ได้นะเราเป็นพี่น้องกันนะ
ทำไมผมต้องมาเจออะไรแบบนี้ครับเนี่ย
มึงเป็นคนชวนกูมาเองไอ้เหี้ยตีเลยสัตว์
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ได้
ไม่ใช่ ฟังตั้งแต่เล่าเรื่องราว
ครับอุ้ยดีใจมากใช่สวยมาก
เล่าเรื่องมหาลัย
เนี่ย
ชอบมาก
เดี๋ยวหมอจะเป็นเรื่องคนต่อไป
ลองดูครับเห็นไหมครับเนื้อตัวนี้กับเนื้อตัวนี้
อืม อืม
ไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็เห็นไหมครับหัวไหล่ ก็ไม่เท่ากันเหมือนยืน เอวเลยครับ
อ๋อ
ตอนนั่งเล่นเกมนี่ได้ยกขาขึ้นมาไหมครับ
ยกครับ
ยกข้างไหนบ่อยกว่ากันครับ
ข้างซ้ายครับ
แสดงว่าการใช้หลังนะครับมันใช้ไม่เท่ากันอ่ะลองลองลองขยับให้อยู่หน้าเส้นเลยครับเนี่ยตอนนี้เท้าเท่ากันแหละ
อือฮึ
แต่ตัวหมุนอยู่
อืม
แสดงว่ากิจกรรมส่วนใหญ่ครับมันอยู่ท่าเป็นท่าเนี้ย
ใช่ครับเพราะว่าก็คีย์บอร์ดกับเมาส์
อ่า
เป็นสภาพที่ชอบเอียงซ้ายอยู่แล้วด้วย
ใช่ อย่างเงี้ยแสดงว่าเหมือนร่างกายครับมันซึมซับไปแล้วว่าต้องอยู่ท่านี้
อืม โอ
ทีนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าแนะนำก็คือกลับไปอะครับก็อาจจะปรับวิธีการนั่งเช่น
้ อืม
รู้ตัวว่าเอ๊ะเริ่มหมุนแล้วกลับมาหรือไม่งั้นก็พยายามตื่นมาตอนเช้ายืนหน้ากระจกเลยแล้วก็ปรับก่อน
อื
อ่าแล้วก็ให้ความรู้สึกตัวเองว่าเนี่ยนี่คือปกติ
ม
อ่าอย่าให้ร่างกายมันจำว่าไอเนี่ยคือปกติ
อ่า
อ่า
โอเค
นี่เดี๋ยวลองก้มให้ผมดูหน่อยครับ ก้มหลังเลยครับก้มไปเลยเท่าที่ก้มได้เลยครับ
ไม่หลังไม่ลงเลย
เห็นไหมครับหลังมันค่อนข้างแข็งมันไปหักตรงนี้แทนเอ่อคืออาจจะไม่ได้ห้ามนั่งแต่ว่าเวลาที่นั่งอาจจะต้องปรับท่าบ่อย
แขนลงแทน
อ๋อ
ๆใช่อาจจะไม่ได้นั่งเงี้ยไปทีเดียวสามชั่วโมงแต่อาจจะเอ้ยสักครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนเปลี่ยนข้างขยับบ้างใช่ครับอันนี้เจ็บมาสักกี่อาทิตย์แล้วครับ
อืม อืม สี่วัน
แล้วจำได้ไหมครับว่าสี่วันก่อนทำอะไรมา
คือคิดว่าถ้าไม่ใช่นอนผิดท่าก็น่าจะเป็นเพราะนั่งนะครับ
แล้วทำอย่างอื่นเจ็บไหม
เออยกของ
อย่างเช่นเอ้ยนั่นแน่ตีขนาดนี้ต้องอย่างเช่นซะหน่อยแล้วไม่ส่งกลับ
อ่ะยกของก็ได้
อ๋อ เจ็บเจ็บยกตอนถือตอนถือของครับไปซื้อของที่แบบอะไรพวกเนี้ยไปตอนนั้นเมกะไปซื้ออาหารแมวเจ็บตอนถือของ
เอ้ย ท่าท่ามันคุ้นๆนะฮะ
มันจะถือไง
อ่
อ๋อ
เดี๋ยวกูก็อุ้มมึงเข้าให้หรอก
า
เดี๋ยวหันซ้ายให้หน่อยครับ
ทางซ้าย
อ่าอย่างนี้เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
โอเคหันขวาครับ
ไอ้ย่าอันนี้เจ็บ
งั้นเดี๋ยวนอนหงายให้ผมอันนึงครับ
ทำไมคุณเหมือนคุณชินกับท่าพวกนี้มากเลย
ผมมาหาหมอบ่อยไง
เดี๋ยวตะแคงไปฝั่ง
เอาใจนอนเลยครับ
ตะแคงนี้เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
โอเคอย่างนี้นะ
โอ้ย ไม่เจ็บ
จักรจี
นิดหน่อยครับ
อ๋อ เวลาขยับแบบนี้เจ็บไหมครับ
ไม่ฮะ
อ๋อโอเค
อืมอันนี้เจ็บกว่าเยอะเลย
อันนี้
โอ้
มีเจ็บเหมือนที่เป็นไหมครับ
ก็ไม่ค่อยเหมือนนะมันเจ็บคนละแบบครับ
โอ้ของมันข้างไหนครับ
อ๋อกำลังสบายเลย
นะครับเลี้ยวขาขึ้นหน่อยครับโอเควางเลยครับ มีโดนไหมครับ
นิดหน่อยครับอืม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 คิดว่ามีฮะโอ้โอ้อันนั้นอันนั้นใช่อ่าใช่ครับโอ้อันนี้หนักเลยอือหือ โอ้เพื่อนใหม่
อ่า อันนี้เป็นเครื่องเลเซอร์นะครับเราจะใช้ไฟฟ้าเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นออกมาเป็นแสงเลเซอร์ทีนี้ไอ้ตัวนี้ครับมันจะซึมซับในส่วนของข้อต่อแล้วก็เอ็นกระดูกค่อนข้างดีซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาคืออาจจะนั่งนานแล้วทีนี้ท่ามันเหมือนมันเป็นล็อกตัวกระดูกครับให้มันอยู่กับที่อ่ะให้มันอยู่กับที่ปุ๊บมันเลยขยับไม่ได้มัน stuck ใช่
ครับ อ๋อ
แต่แค่ขยับแล้วรู้สึกว่าน่าจะเจ็บเกินไปผมจะใช้ไอ้เนี่ยทำให้เนี่ยตัวข้อต่อครับมันนิ่มลงก่อนอันนี้พอขยับอะครับมันจะขยับง่ายขึ้นเหมือนเนื้อครับพอเราไปต้มปุ๊บมันก็จะนิ่มลง
อืม
เรียกว่าอย่างนั้นละกัน
มันมันดูไม่ค่อยดีเป็นตัว <laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เลยครับหมอ
เป็นความมันมันเป็นความร้อนลึกครับผม
อ๋อ
คือปกติที่เราประคบร้อนนะครับมันได้แค่ผิวหนัง
อ่า
ใช่แต่อันนี้คือยิงลงไปในเนื้อเลย
เจ็บไหมครับหมอ
ไม่เลยครับ
ไม่ไม่นะ
อุ่นๆสบายๆเลยครับ
อุ่นอุ่นสบายสบายจำคำนี้ไว้นะอุ่นสบายสบาย
<laughs>
เดี๋ยวอาจจะต้องใส่แว่นค่ะ
เป็นไงต้องใส่แว่น
อ่ะนายไม่ต้องใส่
Actually ไนท์ต้องใส่แว่นแต่ว่าไนท์ก้มหน้าอยู่ไงมันจะแทงตาก็หลับตา
อ๋อก็แค่หลับตาแต่ถ้ามันแล้วถ้าก้มอย่างนี้เราไม่หลับตาเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ก็ก็ตาบอดได้มีโอกาส
ฮะ
ใช่ คือ
มองมองลงไปที่พื้นเนี่ยตาบอดได้เลยเหรอ
คือแสงอันเนี้ยครับมันทำให้เหมือนสามารถเป็นต้อได้ง่ายคือมันแค่ส่งเสริมให้เป็นต้อได้ง่าย
แต่ผมไม่ได้มองอยู่นะฮะหมอ
อ่ะแต่ว่ามันแสงมันสะท้อน
แสงมันกระเจิง
แสงมันจะเจอ
กระเจิงจากไหนในตัวผมมันนะ
ไม่ใช่มันลงพื้นไงพื้นมัน
หมอก็หมอก็หมอก็ทำให้ผมกังวลอยู่นะตอนนี้อืม
โอ้ยขอบคุณเอ้ย
ไม่แสงมันกระเจิงแต่มันอาจจะทำให้
แว่นสวยนะเนี่ย
คือมันเป็นส่วนน้อยครับแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าอย่างตัวผมเองจ้องเงี้ยครับจะต้องใส่แว่น
อ๋อ
ใช่ มองไม่เห็น
มันคือมันมีความสงสัยตรงที่ว่าคือมันเหมือนกับออกเหล็กอะถ้าเราไม่ได้มองอยู่มันก็ไม่น่ามีปัญหานะ
อ๋อประมาณอย่างนั้นก็ได้ครับคิดอย่างนั้นก็ได้
เพราะอย่างนั้นผมมองอย่างนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาเนี่ยว่า
แล้วอย่างนี้มันถ่ายได้ไหมหรือว่า
ถ่ายได้ครับ
แล้วคนดูก็จะเป็นต้อเหมือนกัน
ตาบอดหมดแล้วเชี่ยไอ้โจ้ยเอาเอาแว่นใส่กล้องเอาแว่นใส่กล้อง
เดี๋ยวผมเริ่มเลยนะครับ
เฮ้ยผมไม่ต้องใส่แว่นนะหลับตาแล้ว
อ่าใช่ครับอันนี้แสงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ๋อโอเค
โอเคถ้ารู้สึกว่าร้อนเกินไปบอกนะครับเครื่องเริ่มแล้วนะครับ อ๋อผมลืมมาแนะนำตัวผมชื่อเต้นะครับเป็นนักกายภาพบำบัดนะครับ
ครับผม อันนี้คือมันต้องเรียนมาใช่ไหม
ใช่ครับผมเรียนสี่ปีครับผม
เหมือนหมอทั่วไปไหมหรือว่าไม่
ถ้าหมอเป็นหกปีครับของผมเรียนจบกายภาพบำบัดปตรีสี่ปีแล้วก็ต่อเบื้องลึกของกระดูกกล้ามเนื้ออีกหนึ่งปีครับ
และอันนี้เขาชื่อใช้ชื่อนายแพทย์ป่ะฮะหรือว่าไม่
เป็นกายภาพบำบัดครับ
โอ้ อย่างนี้เขาก็เรียกว่าคลินิกใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นคลินิกกายภาพบำบัดเลยครับ
อืม
อันนี้กดจุดเดิมนะครับ
โว้ว
มันจะเจ็บอยู่ลึกๆใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้เจ็บเหมือนตอนแรกแล้ว
ใช่ฮะ ใช่ฮะรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยของแบบนี้คือมันเป็นเรื้อรังใช่ไหม
คือปกติครับคำว่าเรื้อรังกับเพิ่งเป็นเนี่ยมันต่างกันประมาณห้าวันครับ
อือฮึ
คือถ้าห้าวันหายเลยมันจะเรียกว่าแผลสดครับ
โอ้
แต่ถ้าต่อจากนั้นไปครับมันจะเรียกเริ่มเรียกว่าเรื้อรังแล้วก็ทีนี้พวกส่วนใหญ่ที่ปวดหลังนะครับก็จะมีต้องออกกำลังกายแต่อันนี้จะเป็นการออกกำลังกายเฉพาะส่วนครับ
อื
เออ
ม
แบบออกกำลังกายเพื่อการรักษาครับ อันนี้เจ็บไหมครับ
เจ็บครับนิดหน่อย
ถ้าเต็มสิบให้สักเท่าไหร่ครับ
ห้าแล้วกันนะ
อ๋อโอเค
แล้วตอนแรกที่มานี่เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
มันมันมันเทาลงแล้วเว้ยต้องบอกงี้ดีกว่า
อ๋อหมายถึงคนที่มาที่บ้านนะครับ
<laughs> อะไรอะไรจะเล่นจะเล่นอะไรปรึกษาก่อน
อ๋อโทษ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 แบบนี้ต้องใช้เวลาในการรักษานานไหมครับ
ถ้าจะให้หายขาดอันนี้ต้องได้รับความร่วมมือจากคนไข้อีกส่วนหนึ่งด้วยครับก็คือถ้าคนไข้พยายามบริหารหรือว่าพยายามเปลี่ยนท่าทางบ่อยๆการที่มันจะกลับมามันก็จะยากขึ้น
แสดงว่าคุณต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับไม่งั้นหมอก็ช่วยคุณไม่ได้นะ
ไอตัวไอตัวไอตัวมึงเราหันกล้องไปในที่มืดดิเอาเอาแบบที่มันให้คนจินตนาการได้
คุณกำลังจะให้ผม
อ๋อ อ๋อหมอยา อ๋อ fuck
เป็นอะไรที่แย่มากเลยครับอันนี้มันเป็นเพราะพฤติกรรมถูกไหมครับ
ส่วนใหญ่กายภาพที่คนไข้ปวดหลังหรือปวดอะไรก็ตามครับจะมาจากพฤติกรรมผมจะอธิบายง่ายๆมันเหมือนสุมใบไม้แล้วเนี่ยคือสุมใบไม้ตอนเล่นเกมซุ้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 มทีนี้มันจะรอจังหวะที่จะจุดไฟเฉยๆอ่าพอเราไปนอนพื้นแข็งปุ๊บจุดติดพึบเจ็บเลยมันรอแค่จังหวะที่จะเกิดแค่นั้นแหละครับทีนี้เดี๋ยวลองยืนให้ผมอีกทีนึงครับ
อืม โอ้
มีแป๊บหลังมีอะไรไหมครับ
ไม่ฮะ
โอเค เดี๋ยวยืนข้างหน้ากระจกให้ผมหน่อยครับ เดี๋ยวลองแอนหลังให้ผมดูอีกทีแอนข้างหลังใช่
ไหน โอ้
โอ้
โอ้โอ้
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
เห็นไหมครับรอยโค้งมันมาแล้ว
อ๋อื
อ ม
แต่ตอนแรกคือมันแข็งมาก
ว้าว
แล้วก็ตะกี้ที่ผมให้ดูตอนแรกเหมือนตอนแรกยืนเอียง ตอนนี้มันไม่ค่อยเอียงแล้ว ตอนแรกอย่างนี้เลยครับ แต่อันนี้เหลือแค่นี้แล้วนอนคว่ำให้ผมอีกทีนึงครับน่าจะเหลืออีกนิดนึง
ผ่อนคลายไหมครับอาเธอร์
เยี่ยมยอดเลยครับมันก็ที่เราไปนวดมาเลย
เอ้ยอันนั้นมัน
จะเคลียร์คอทำเหี้ย
ส่วนใหญ่คืออันนี้ครับมันเป็นการขยับข้อต่อคือถ้านวดเนี่ยเราจะลงแค่กล้ามเนื้อแต่ตอนนี้คือเราขยับที่ตัวข้อต่อหลักเลย
แสดงว่านี่หมอกำลังนวดกระดูกอยู่แล้ว
อ่าเรียกว่างั้นก็ได้ครับ <laughs> เรียกว่านวดกระดูกแล้วกันครับ
แล้วสมมติว่าหมอออกแรงพลาดไปสักนิดนึงกระดูกมันจะปักหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับไม่อันนี้เป็นเครื่องอัลตราซาวด์นะครับ
ครับ
อ่า ชื่อเดียวกับที่เวลาตรวจเด็กนั่นแหละครับ
เริ่มใหม่อีกแล้ว
อ่าแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นคลื่นความร้อนออกมาแบบนี้ อ่าทีนี้ตัวนี้ครับจะค่อนข้างใช้ได้ดีกับกล้ามเนื้อซึ่งตอนนี้กำลังตึง
โอเค
เดี๋ยวผมจะให้ความร้อนคล้ายๆกันแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยทำกับข้อต่อตัวนี้ทำกับกล้ามเนื้ออ่าอันนี้มันมีเขาเรียกว่า
ครับ
micro massage อะครับ micro massage คือเป็นการนวดแบบระดับเซลล์มาก
อือฮึ การนวดแบบเซลล์
แล้วอันนี้มันนวดลิงได้ด้วยเหรอเนี่ย
อะอะไรนะครับ
มันนวดลิงได้ด้วยเหรอครับ
นวดนวดลิ้น อ๋อ
อันนั้นก็คือตรงที่โดนเลเซอร์ไปใช่ไหม
อันนี้คือที่ผมกดครับ
อืม
ทำไมมันมีความต่างด้วยเหรอตอนมันเกิดอะไรขึ้นหลังกูอะ
กระดูกมันไปแล้ว
ฮะฮะ
หน่อยครับ
น้องเขาอมชมพู
แดงที่ผิวครับ
อมชมพู
คุณเคยเห็นเนื้อหมูตอนมันสุกปะล่ะ และอาการพวกนี้ครับถ้าสมมุติว่าไม่ทำการรักษาจะหายเองได้ไหมครับ
ถ้าผมจะอธิบายก็คือมันจะเหมือนกับเวลาที่เราโดนมีดบาดครับชึบหนึ่งแผลถ้าเราไม่ไปทำอะไรมันเราไม่ไปเกาไม่ไปแกะมันมันก็จะสมานอัตโนมัติถูกไหมครับทีนี้มันไม่มีทางที่เราจะอยู่นิ่งๆได้เราต้องก้มหลังเราต้องเงยเราต้องเดินไปเดินมาเวลาที่เราไปก้มยกของหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะเหมือนเราได้แผลอีกแผลหนึ่งเราถ้าเราไม่ได้ติดพลาสเตอร์ไม่ได้มารักษามันก็เหมือนเพิ่มแผลที่สามอ่าอันนี้ครับที่เขาเรียกว่าเรื้อรังใช่
เพราะว่าตอนแรกคือเขาเป็นมาสี่รอบ
ใช่อันนี้ก็คือเหมือนมีสี่แผล
อื
ใช่ครับ
ม สักแผลไหม
มาดิมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวกูลุกไปเดี๋ยวมึงลองกูนะ
แต่แต่อันนี้พูดจริงนะที่ถามว่าแบบแล้วทำอย่างอื่นเจ็บไหม actually เราคือต้องถามนะว่า position ตอนแบบมีเซ็กเจ็บจริงๆหรือเปล่า
ไม่
เพราะส่วนใหญ่ผู้ชายเป็น
อืม
มันมันมันมีอา
เป็นไหมครับ
อาการเหมือนกันนะมีแค่ยกของ
เออ
คือพอตอนยกของก็เจ็บหลังที่เหลือคือไม่ไม่มี
แสดงว่าห้าวันมานี้มีการทดลองแล้ว
อืม
เออไม่
มีวันหนึ่งเจอไนท์เดินอยู่เมกะบางนาแล้วทีเนี้ยก็เดินไปด้วยกันเนี่ยแล้วก็แบบนั่นไงไนท์เข้าไปทักสิคนนี้บอกไม่เอาไม่เอากลัวแต่แบบชอบมากแล้ว
อืม ไม่เอาไม่เอากลัว
แบบหมายถึงว่าเขาตื่นเต้นอ่ะ
โอ
เหมือน้
ย
เออ
เหมือนเห็นกำลังแบบอยู่กับแฟนไงครับก็เลยแบบเป็นเวลาส่วนตัวครับก็เลยไม่อยากรบกวน
ได้ โอ้โหนี่ฮะ ช่องแชทตัวอย่างจริง
อุ้ยเหมือนหมูกระทะเลยครับตอนนี้
คือคือตอนแรกเนื้อกูเหมือนหมูสุกแล้วทีนี้เขาทำอะไร
อัลตราซาวด์ครับ
อ๋อนึกว่ากำลังราดแบบซอสอยู่
ก็จะ
อันนี้ไหม
โอ้ ยโอ้ย
เหมือนที่เป็นไหมครับ
เหมือนละ
โอเคนะครับแรงไปไหมครับ
โอ้ยสบายสบายสบายมากครับหมอ
แรงไปบอกนะครับ
ถอดกระดูกของอเลยก็ได้ ดึงมันออกมาจากหลังผมเลยก็ได้
ไหวไหมครับ
สบายครับ
โดนใช่ไหมครับ
บ้านผมฝึกมาดี
ไม่ไม่ไม่อยาก shockwave เลยไม่ง่ายกว่าหรอถ้าตึงขนาดนั้น
อืม
ก็ได้นะ
รอแป๊บนึง
อ๋อเนี่ยดีดีเพีย
เออหมอครับคนไข้ไปแล้วครับ
เครื่องกำเนิดคลื่นกระแทก
ใช่ใช่
เหมือนท่าไม้ตายในเกมอะไรสักอย่าง
แต่ว่าภาษาอังกฤษคือ shockwave ก็จะดูไฮไฮขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นเหมือนคลื่นยิงคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยิง
เสียงอะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวเต้ demon ให้ดู
เดี๋ยวคล้ายๆปืน
อ่าใช่
มันมีลูกกระสุนอยู่ข้างในกระบอก
อะไรนะ
มันเป็นลูกเหล็กครับแต่มัน
ลูกเหล็กแล้ว
ใช่ครับแล้วมันกระเด้งกระแทกกันอย่างนี้ตึ๊ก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 มันจะ
ใช่
อ๋อ
มีเสียง
นึกว่ากระแทกเข้ามาที่เนื้อผม
อ๋อครับแล้วทีนี้ก็จะมีคลื่นกระแทกออกมา
อ๋อคือลูกเหล็กมันกระแทกกันอยู่ข้างในนี้
ใช่
ใช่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 ครับ
ใช่
ทำไมมันน่ากลัวขึ้นทุก step เลยวะเนี่ย
อาจจะมีอาการระบมได้นะแต่ว่านัดนะสามารถบอกได้ว่าเบากว่านี้หรือแรงกว่านี้ก็ได้
โอเคโอเค
ให้ความรู้สึกนะเป็นตัวกำหนดความแรงของเครื่อง
ส่วนใหญ่ความรู้สึกจะเป็นคำว่าโดนนะครับ
เอา
โดน
อ่าโดนเลยมันจะโดนเลยโอเคความรู้สึกอย่างนี้นะครับ
เตรียมเตรียม
นายเคยดูหนังจีนเนี่ยยิปมันอ่ะ
ปัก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 ไอ้เหี้ย กลัว กลัวทุยกลัว
แรงไปไหมครับ
ไม่ครับโอ้โอ้
โดนไหมครับ โอเค
เหมือนยิ้มมันจริงด้วยต่อยเหมือนยิ้มมันจริงด้วย โอ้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 ยสองเสียงมันมันตายของเจ้า โอ้
แรงไปไหมครับ
นิดนึง
เออนิดนึง
นิดนึง
นิดนึงหมายถึงว่าแรงนิดนึงเหรอ
คือถ้ากว่านี้คือหมอต่อยเองด้วยมือแล้ว
อาจารย์
หนึ่งจุดห้าครับ
ท่านยังไหว
เข้าไปไหว โอ้ โอ้ โอ้
ไหวไหมครับ
โอเคโอเค
สบาย ไม่เคยโดนอะไรที่ง่ายขนาดนี้มาก่อนเลย
เป็นแสบไหมครับหรือเป็นยังไงครับ
อะไร
มันมันเป็นแสบไหมครับหรือไม่ใช่
มันก็แสบนะจะว่าแสบก็แสบนะ
แสบผิวไหมครับ
ไม่นะ
ต่อเลยครับหมอทั้งนั้น
ว่า อ๋อโอเคเดี๋ยวเริ่มมา โดนนะครับ
โอ้ โอ้
พอได้ไหม
พอได้น่าจะตึงมาก
อืมตึงจริง
เพราะว่าเป็นมาเป็นปีแล้ว
ใช่แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวให้ไปออกหน้าท้องดีกว่าจะได้ release หลังด้วย
Is that for you?
อย่างเงี้ย
ได้หมด
คือคือสองคนเนี้ยเขาคุยกันในภาษาหมอที่แบบ เราไม่รู้เรื่องอะไรรู้ตัวอีกทีคือโดนแล้ว แต่นี่คือรู้เลยตอนย่าบางคนพูดว่าเอาเครื่อง shock wave ไหมได้ก็ได้นะคือก่อนก่อนหน้านี้จะไม่โดนแล้ว
ใช่
เดี๋ยวลองยกมือขึ้นนี้ให้หน่อยครับ เดี๋ยวลองแอนหลังให้ผมดูอีกทีนึงครับ
อันนี้กระดกก้นอะไรไม่ใช่แอนหลัง
อ๋อเหรอ
แอนหลังคือแบบนี้ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
แต่ถ้าตอนแรกนี่คือเจ็บนะครับจับแอนไปแก้ครับคือเจ็บแน่
ยูไม่งั้นยูให้ไหนอ่ะ
อ๋อ
ลองโพสไลท์หน่อยอย่างเงี้ยลองซ้อม
อ๋อได้ได้ได้
เพราะว่าเหมือน
โดนแล้ว
แบบไหน
สองคนนี้คุยกัน สองคนนี้คุยกันทีไรกูโดนตลอดเลย
โอเคทีนี้เดี๋ยวจะมีท่าให้ลองกลับไปทำนะครับ
คือตอนเนี้ยเท่าที่ analyze แบบวิเคราะห์ท่าของไนท์อะไนท์ยังแบบไม่เข้าใจว่า back extend จริงๆคืออะไร
อืม
ก็เลยจะพยายามฝึกให้ข้อต่อมันมีการเคลื่อนไหวที่ปกติมากขึ้น เริ่มจากนอนก่อนที่เป็น safe ที่สุดและเบาที่สุด โดยปกติเวลาแอนอะไนท์ตัวท้องตรงเนี้ยมันจะอยู่ติดกับเตียงนะ จะไม่ได้ถูกยกขึ้นมา ควรจะเป็น curve ลักษณะนี้
คิดว่ามันสอนหลังให้มันแอนไม่ให้เป็นนะครับ
อย่างนี้อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นว่าของไนท์มัน
มันจะตก
ยกออกมาทางท้องเลยอะ
ขึ้นครับ อ่าประมาณนี้ครับรู้สึกไหมครับว่ามันอยู่ตรงนี้
เหรอครับ
ทีนี้พยายามอย่ายกขานะครับขออีกทีนึงครับ
เนี่ย
อ่ามีเจ็บไหมครับ
ไม่
เดี๋ยวลองลุกขึ้นมายืนให้ผมทีนะครับไปเลยโอ้โห ท่าพร้อมปวดหลังมาก โอเค เดี๋ยวแอนหลังให้ผมทีนึงครับ มันจะตัดได้
อ๋อ
รู้สึกไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราสามารถ้สั่งได้แล้วว่าเนี่ยคือแอนหลังโอเคทีนี้เดี๋ยวเมื่อกี้มีหนึ่งท่านะครับอันนั้นเป็นการบ้านนะครับ
โอ อืม
แล้วก็ท่าที่สองเป็นท่านี้ครับ อ่าหันไป อ่าทีนี้ดูนะครับผมเราใช้ท่านี้นะครับมันจะมันจะเหมือนเราพยายามขยับที่กระดูกเชิงกราน
เหมือนทาเวิร์กเหมือนทาเวิร์ก
กระดูกเชิงเชิงกรานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับทีนี้ของคุณนายครับก็คือ เราจะต้องทำอย่างนี้
โอ้โห หลังคนเราทำอย่างนั้นด้วยเหรอเนี่ย
ได้ครับ
Holy shit What the hell มัน
ว่าท่ามันแปลกแน่ๆเลย
มันทำอย่างนั้นได้ มันทำอย่างนั้นได้ยังไงก่อน อย่างนี้ไง
พยายามเก็บท้องขึ้นครับอ่าทีนี้ลองแอนหลังดูครับแอนลงไปครับอ่าอ่าอย่างนี้ครับอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
ไม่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 เข้าใจตอนขึ้นมากกว่านะ
อ่าเวลาขึ้นนี่คือเก็บท้องขึ้นไปข้างบน
อย่างนี้ไง
อ่าได้อยู่ครับ
ได้อยู่แสดงว่ายังไม่ได้ ผมเข้าใจภาษานี้มันมันมันต้องยืดตัวขึ้นนะฮะหรือไม่ไม่เกี่ยว
ใช่ใช่มันเหมือนขู่เหมือนแมวขู่ครับ
เฮ้ยแมวขู่
อ่าแต่ว่าขยับขยับแขน
พอแบบมาขู่รู้ง่ายเลย
ขยับแขน
ทำไมไม่พูดอย่างนี้แต่แรก
อ่ามันเหมือนแมวขู่ใช่โอเคอย่างนี้ถูกเลยครับอ่า
เอาเธอขู่สิ
โอเคทีนี้ทำช้าๆเบาๆนะครับ
อ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่ครับ อ่า อันนี้เป็นการฝึก การเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลังนะครับ
ขอขอโทษขั้นเวลาแป๊บนึงยูเช็คท้องหรือยังอะเห็นว่าตัวยังมีเอียงอยู่
ไหนโดนแล้วโดนท่าใหม่แล้ว
เดี๋ยวนอนหงายขึ้นนะครับ
นั่งนั่งอย่างนี้ก็เป็นปัญหาด้วยเหรอ
มีครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ อ๋อ
โห
เชี่ยไม่ได้เลยเนี่ยคือเป็นคนทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเด็กแบบเด็กเลย
เออเหมือนกันไอ้ท่านี้ก็ทำเหมือนกัน
แล้วคือเวลาขับรถก็ขับอย่างเงี้ย
อ๋อ
ฮะ
ขับรถท่านี้เหรอครับ
ขับรถท่านี้เลย
อ๋อแล้วขาซ้ายเหยียบคันเร่งกับเบรก
เหยียบสับได้ไงก็สับซ้ายไงสับได้เลนซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ก็คือเหยียบได้สองข้าง
อ๋อ
เหยียบคันเร่งท่าไหนนะ
ก็เหยียบคันเร่งแบบนี้
จริงปะเนี่ยอันนี้
โอ้โห
real life จริงๆเหรอ
โอเคพอรู้แล้วทำไมปวดหลัง
อันนี้ก็เป็นปัญหาด้วยเหรอเนี่ย
Lying ค่ะ on your back นะ
เออถามนิดนึงนะหมอ
ครับผม
ถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยเป็นปัญหาไหมเนี่ย
อ๋อเป็นปัญหาครับ
เชี่ยโอ้โหนี่เครียดเลยคือมันชอบแบบ
พักขา
เออ มันอะ
พักขาใช่ไหมครับ
เออ
ได้ไม่ไม่สมไม่ควรทำครับ
ไม่คือถ้าไม่ได้ทำบ่อยไม่เป็นไรนะ
บ่อย
บ่อยเหรอ
ทุกครั้ง
ตลอดเวลา
หมายถึงว่ายืนนาน
ที่ยืนยืนรอ
ทุกครั้งที่ยืนขึ้นดีกว่าทุกครั้งที่ยืนขึ้นแล้วไม่ได้นึกอะไรไม่ออกก็จะ
ถามถามธัญญาไม่ซีเรียสเท่านั่งนาน
อ๋อ
นั่งนั่งซีเรียสกว่าครับอันนี้มันเหมือนจะช่วย support หลังได้ส่วนหนึ่ง
คือว่าเดี๋ยวตอนติดอะนายนายจะต้องก้มตัวค้างไว้สักพักหนึ่งเลยถ้าก้มไปหาเตียงน่าจะสบายกว่า นึกนึกภาพธัญญาออกใช่ปะ เอามือเอามือล็อกไว้ขา
อ๋อ
เออ like like that
กูไปหาเตียงใส่มา
เอ่อคนคนไข้ครับโก่งให้หมอหน่อยครับ เออเห็นไหม
เอ้ย
เทปจะอยู่ได้ประมาณ สองสาม วันนะครับ สามารถอาบน้ำได้เลย อาจจะเว้นถูสบู่สักนิดนึง แล้วก็ข้อเสียของมันอย่างเดียวก็คือบางคนแพ้กาวจะมีการคันนะครับ
อือฮึ
ถ้าคันแกะออกเลยนะครับ อย่าทนนะครับ ทีนี้อันนี้ครับ เทปมันจะเป็นเหมือนรอยนิ้วมือ
อืม
เวลาที่ทำงานมันจะทำให้เหมือนเรารู้สึกว่ามีคนช่วยประคองหลังเราอยู่
เหมือนมีนักกายภาพอยู่บ้าน
เหมือนมีคนมาสัมผัสตลอดเวลา
อ่าอ่าใช่ครับ
มันมีคนมาสัมผัสเราตลอด เอามือมาแนบหลัง สู้ๆนะอาเธอร์ <laughs> ฉันเองเทปเพื่อนของนายไงล่ะ
ถ้ามันติดใจติดตลอดเวลาได้ใช่ไหม
ได้ค่ะแต่สักพักหนึ่งมันจะชินไปจนเรารู้สึกว่าไม่ได้ปวด
อ๋อ
อ่า
แล้วถ้าสมมติปวดอย่างเงี้ยแล้วทายาแก้ตลอดเวลา
แรกๆจะได้หมดหลังๆเราก็จะชิน
อ๋อ พวก Counterpain อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมยาแก้ปวดอะ
ใช่ใช่ เราก็จะนิดอะไรที่แรงขึ้นอย่างตาเสือตอนแรกร้อนธรรมดารู้สึกโอเคแล้วสักพักก็ต้องร้อนจัดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างไอ้พวกแบบพวกปัตเตอร์ตาเสือเขาจะมันใช้ได้ในกรณีนี้ไหม
ใช้ได้ค่ะแต่ว่าไม่หายขาด
โอเคขึ้นครับผม
พอเราไปทำกิจกรรมอะไรที่อยู่ระหว่างวันที่มันเสี่ยงต่อการเจ็บหลังก็จะเจ็บอีก
เหมือนมันบรรเทาปวดนะตอนนั้นเฉย
ใช่ค่ะใช่
ลองไงดูครับ
อืม
มันจะเหมือนมีเทปช่วยดึงไว้
อืม อ๋อ
ๆเป็นไงบ้างครับหลังจากทำการรักษา
เยี่ยมยอดนะ
แรงไปไหมครับ
ผม ไม่ฮะรู้สึกดี
คือปกติอ่ะผมจะบอกให้คนไข้ฟังทุกครั้งเลยว่าเขาเป็นอะไรกันแน่
อืม
คืออันเนี้ยเป็นกล้ามเนื้อหลังชั้นตื้น อันนี้เป็นกระดูกสันหลังครับผม
ครับ
ทีนี้ตัวกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าถุงหุ้มข้อ ถุงหุ้มข้อเนี่ยคุณสมบัติมันคล้ายๆดินน้ำมัน เหมือนเอาดินน้ำมันไปตั้งไว้กลางลมครับ
อืม
มันก็จะค่อยๆแข็ง อ่า ทีนี้ก็เหมือนกันเลย ถ้าเราเอาไปใช้งานอะไรที่มันอยู่นิ่งๆนานๆ
ครับ
มันก็จะแข็งขึ้น
อ่าฮะ
ถ้าเราขยับบ่อยๆ มันจะค่อยๆนุ่ม
อ่า
เนี่ยครับทำไมถึงต้องให้ลุกบ่อยๆ
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็ที่มีปวดกล้ามเนื้อวันนี้ คืออันนี้กล้ามเนื้อหลัง อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหา แต่กล้ามเนื้อหลังตรงนี้ที่อยู่กลางลำตัว
อืม
ก็อันนี้ แต่ที่ปวดวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นข้อต่อซะเป็นส่วนใหญ่ครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
นี่ครับ มันเป็นกล้ามเนื้อหลัง
ครับ
ต่อมาที่สะโพก
อืม
ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าไอ้ตัวนี้ครับ มันทำหน้าที่ในการงอสะโพกขึ้น อ่า ทีนี้คิดง่ายๆนะครับ เหมือนเราทำอย่างนี้ แล้วเราทำไม่ได้ เราก็เลยงอสะโพกเข้าไป
อ๋อ
แต่นี้คือเราทำงานคนละหน้าที่กับมัน คือปกติมันต้องดึงขาขึ้นมาลำตัว แต่ตอนเนี้ยเรากำลังเอาตัวไปหาขา
อืม
อ่าทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยตึงเป็นพิเศษ
อืม
ทีนี้มันมีสองด้าน แสดงว่ามันมีตัวในตัวหนึ่งที่ตึงกว่า มันจะทำให้ตรงเนี้ยครับสั้นลง
ฮะ
พอสั้นลงมันก็เลยยืนอย่างนี้ครับ
โห มันเป็นผลสืบเนื่องต่อกันมา
อ่ามันก็เลยหมุน ทีเนี้ยด้วยความที่ชอบทีนี้ขาข้างเดียวอีก
โอ้
แทนที่มันจะได้ใช้งาน มันก็ไม่ได้ใช้งาน ทีนี้มันก็เลยทั้งตึง ทั้งไม่มีแรง ทีนี้เวลาที่ลุกขึ้นนะครับ อย่างเงี้ย ปึ๊บ หลังก็เลยแข็ง แต่ไปที่สะโพก เพราะว่าสะโพกมันเก่งกว่า เพราะว่าเวลาที่ก้มหลังอะครับกล้ามเนื้อตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่ในการล็อกให้กระดูกสันหลังมันอยู่นิ่งๆ ที่จะได้ก้มได้ แล้วก็อันนี้ครับ อันเนี้ยคือกล้ามเนื้อหลังขาอ่าเวลากล้ามเนื้อหลังขามาเกาะ มันจะมาเกาะที่กระดูกเชิงกราน
ครับ
อันนี้ถือซะว่าหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น ทีนี้ถ้าไอ้นี่มันตึงมากไอ้นี่จะหมุนนะครับ แต่ตัวนี้รั้งไว้ มันก็จะหมุนไม่ได้ ทีนี้มันอยากหมุนอะไร มันก็เลยไปหมุนที่หลังแทน พอหมุนที่หลัง ทีนี้หลังก็ไม่ได้อีก เพราะว่าไอ้ตัวตะเกียมันห้ามไว้ว่าห้ามเกินนี้ <laughs> ทีนี้พอขยับมันก็เลยเจ็บหลังนะครับ
ไม่เป็นคนละ กลับไปเป็นลิงดีกว่าผม ว่าเดินแบบคนก็ไม่ work แล้วโอเคครับและนั่นคือทั้งหมดของวันนี้นะฮะพวกเราได้จัดการ ละลายกล้ามเนื้อละลายกระดูกเขาเรียกว่าอะไร
<laughs> คือให้ความร้อนลึกครับผม
ให้ความร้อนลึกถ้ามาครั้งหน้ามันจะเหมือนเดิมไหมฮะ
เอ่อจะต้องมาตรวจอาการดูก่อนครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ คือถ้าข้อต่อมันนิ่มแล้วทีนี้ก็จะมารู้ว่ามันไม่มีแรงหรือเปล่า หรือกล้ามเนื้อยังเกร็งอยู่ก็อาจจะต้องทำที่กล้ามเนื้อตาม
โอเคครับ
ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายนะหมอการเดินแบบลิงนี่มีผลไหมการที่ผมเดินอย่างนี้
<laughs> เดินจริงเหรอครับ
มันส่งผลไหมฮะ
เดินก็ส่งหมดนะครับ เดินจริงเหรอครับ
หมดความฝันแล้ว
หมดความหวังนั่งน้ำตาลินแล้วกูไอช่วงก่อนหน้านี้เดินแบบเนี้ยเป็นวันอะ
ทำไมล่ะครับ
ไม่มีเหตุผลเลยครับคือแบบว่ามันอยากที่จะนั่งขึ้นมาแล้วก็เดินเดินอยู่แล้วก็
<laughs> เออเพราะว่าสรีระของมันมนุษย์เรามันสร้างมาให้ตรงมากกว่าครับ
แต่เราเคยเป็นลิงกันนะ
อ่าใช่ครับ แต่ว่าสรีระมันออกมา มันวิวัฒนาการไปแล้ว ใช่ <laughs>
อ่าแล้ววันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสละ <laughs> เป็นเยี่ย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 
อ๋อ ปกติคอยืดไม่ได้ขนาดนี้มาก่อน
โดนจัดกันไปนะครับคือตอนแรกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นกายภาพบำบัดคือตอนแรกนึกว่าเป็นหมอนวดคือไอ้เต้ยพาไปก็เลยไม่นึกว่าเป็นอะไรที่มีสาระเป็นนักกายภาพบำบัดแบบเรียวและเป็นเพื่อนในช่วงมัธยม นะครับ คนผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนั่นคือเป็นเพื่อนช่วงมัธยมนะครับจัดการได้ยูหมัดเลยนะก็คือวันนี้ของผมนี่คือค่อนข้างโอเคเลยคิดว่าน่าต้องมาอีกของมึงของมึงต้องซ้ำปะเขาบอกว่าอยากซ้ำ
ไม่เขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับบุคคลว่าต้องมีอ่ามาเช็คอีกรอบว่าเออพัฒนาไปถึงไหนแล้วยืดหดได้ดีขึ้นไหม
ยืดหดได้ดีขึ้นไหมแต่ปกติคือหดอย่างเดียวไม่ยืดอันนี้ก็คือ
อ่า ปกติเฉย
ก็นั่นแหละครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะสำหรับ vlog อี พี นี้นะฮะก็ พามาดูอะไรที่เป็นสุขภาพกันสักหน่อยคราวที่แล้วเอ่อถอนขนคราวนี้เอ่อนวดตัว ครั้งหน้า อย่าเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
มีแต่เดี๋ยวขอคิดก่อนไปไหนดี
<laughs> นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะฮะครั้งหน้าไปที่ไหนหรืออะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวจะมีโอกาสก็จะฝากภาพมาติดเหมือนครั้งนี้อีกนะครับขอให้ทุกคนแข็งแรงสบายกายกันดีนะครับ Gssspotted ลาก่อนครับ เข้าใจแล้วเป็นเนื้อหมูอย่างนี้นี่เอง <laughs> เฮ้ยมึงโดนมึงโดนอาจารย์ยิบมันไปแล้วมึงรู้สึกอะไรเลยเหรอ
มันเสียว
เสียวขาหรือเสียวอะไร
เออเออ
เฮ้ย อ่ะหน้าขาครับผมหมอ
โอ้ยเย่เฮ้ยเย่ หืมเดี๋ยวมากกว่านี้มากกว่านี้หน่อยตัวเอง <laughs> จ้ามึงเหี้ยตัว
คือจากที่เมื่อกี้หมอบอกคืออันนี้คือมันรัดอยู่
ใช่
พอรัดปุ๊บเนี่ยอย่าไปกระแทกมัน
ได้
เดี๋ยวมันจะอักเสบเราก็เลยต้องแบบว่า ค่อยๆคลึงคลึงให้มันคลาย จำไว้จำไว้เทคนิค